ไดเม่ครบหนึ่งเดือนแล้
เย้
ว ตอนนี้ไดเม่ก็คือนอนอยู่ข้างล่างอยู่แล้วทีนี้
หลับปุ๋ยเลย
เรามาจัดห้องให้น้องไดเม่กันครับ
นี่ครบรอบหนึ่งเดือน
เราไม่ได้จัดห้องแบบว่าธรรมดานะแต่เราจะจัด
อุ้ย
ทำไมมีอะไรอ่ะ
ห้องแบบหนึ่งเดือนที่แบบตามต่างประเทศที่เขาจัด
โอ้ย
อ๋อ
ที่แบบมีลูกโป่งมีอะไรใหญ่
คือฉลองครบหนึ่งเดือนไปเลย
อลังการมาก
ๆใช่ มันเป็น feel ฉลองครบหนึ่งเดือน ตอนนี้เราเริ่มทำเลย
มา
ของเยอะมากเรามาเริ่ม
เราจะเริ่มจาก
ไม่รู้จะทำอะไร
กันเลยครับ
ตรงไหนก่อนดี
ก่อนดีเออ
เราต้องมาติดตรงนี้ก่อน
อ่าทางเข้านะ
ประตู
ไอ้นี่แดนเซอร์วะ
ไม่ใช่ไม่ใช่
ที่เป็นแดนเซอร์อะที่แบบฮุลาฮุลาไปทะเล
ไหนเป็นเป็นเป็นยังไงเป็นยังไง
แล้วเป็นนี่ไง
ตัวตนที่แท้จริงอยู่นี่แหละ
เรา ความจริงแล้วเขาเป็น
เป็นไร
เป็นแฟนเมลี่
ใช่ป่ะ
อุ้ย
อย่านะผู้ติดตามถึงหนึ่งล้านนะ
จะเป็นแฟนกัน
ไม่
มองไม่เห็น
บริการ
อะไร
เขาฉีกข้างบนแล้วดู
นี่ เอา
อ้าว
โอ้บริการมาฉีกอะไรมั่วมากเลย
อ่าเราเอาแค่ตรงนี้ก็ได้อ่า ได้ไหม
เอา งงไปหมดแล้ว
มึงบริการไม่ฉีก
เอา
เอา
เรื่อยเรื่อยวะ ไม่ใช่แล้วเนี่ยมันเหลืออะไรเนี่ย
ไม่ มันมันจากอันเก่าที่เหมยลี่แต่งอ่าต้อนรับน้องไดเม่เข้าบ้านนะทุกคน
อ๋อ
ไปทิ้งทิ้งเอาใหม่เถอะสภาพพร้อมยังพร้อมยังเอาบันไดมามาลี่ยกมา
อ่า ฮะ
ไปยกยกมาเป็นผู้หญิงอ่ะ
เอาทำไมอ่ะทำไมต้องหัวเราะ
อุ้ยเสร็จแล้วเป็นไง
สวยไหมสวยไหม
คือแบบ จะเป็นอย่างนี้เหรอเธอ
สวยไหม yeah
อันนี้คือจะเป็นห้องนอนของไดเม่ในอนาคตจริงๆนะคะ
จริงๆเลย
คือตอนก่อนหน้านี้คือเราจัดห้องไดเม่คืออยู่ข้างล่าง คือเป็นโซนแบบเวลาทำอะไรตามกลางวัน
แล้วเราก็ไล่เหมือนเรียกกับพี่บริการออกไปแล้ว
เอา
อ่า
ก็เลยเป็นห้องไดเม่ทันที
อุ้ยเขานอนด้วยกันเหรอ
เออเขาไม่ได้นอนด้วยกัน
เอา เอาเหรอ
เออหรือว่าเขาแอบนอนด้วยกัน
เอา
เอาใช่หรือเปล่า
พูดนั้นที่ อันนี้คือด้านในห้องนะครับเดี๋ยวเราจะมาตกแต่งตรงนี้กัน
อ่ะใช่ อันนี้คือห้องลูกของเรา
สวยมาก
แต่เราจะอาจจะอนาคตเราอาจจะทำเป็นห้องแบบการ์ตูนการ์ตูนหน่อยนะเธอเนาะ
อ่
ใช่ครับห้อง
อื
า
การ์ตูนน่ารักน่า
ม
ตัวอักษร
รักเลย
อาจจะมี
อักษร
การ handmade ก็ได้ใช่ไหมอาจจะวาดเหรอ
ไม่ถึงไม่ถึงลูกใช่ไหม
อ่า
วาดเอง
ในเม่วาดเองนะสิ เริ่มเลยค่ะทุกคนตื่นเต้นมากว่าห้องนี้จะเป็นยังไงเนี่ย ห้องนี้ทุกคนยังไม่เคยเห็นนะ
อันนี้อันนี้เขาไม่เน้นทำนะคนที่ยืนพูดเนี่ยเขาไม่เน้นทำนะเขาเน้นพูด
ห้องนี้ทุกคนยังไม่รู้ว่า ทุกคนยังไม่เคยเห็นห้องนี้เลยใช่ไหมเมลี่อย่ามาขี้เกียจ
จริง
ขออนุญาตถอดแว่นคือมองไม่เห็น
แล้วก็ เออแล้วบริการทำไมต้องใส่แว่นตลอดคนถามเยอะมากเลย
อ๋อเพราะว่าอยากใส่
ครับมาทุกคนเดี๋ยวเราจะมาติดแล้วก็ใส่ตรงใต้แอร์กันนะครับพร้อมพร้อมพร้อมมาเอาหมดยังมันมันหายไปเยอะเลยนะเนี่ย
ใช่เดี๋ยวหยิบมา
ใส่มาเพิ่มเนี่ยป๊าป๊าตั้งใจทำให้หนูเลยนะลูก หนูคุยกับพ่อได้แล้วอย่าโกรธพ่อเลย
เดี๋ยวได้ไม่โตขึ้นมาก็เฮ้ย
พ่อพยายามคุยกับเราเราก็ไม่คุยด้วยอ่ะ
ป๊าป๊าก็เลยไม่รู้ว่าหนูชอบแบบไหนมามีก็เลยไม่รู้ว่าหนูชอบแบบ
อืม
คุยไม่รู้จะพูดยังไงแล้วไม่ตอบกับเราสักที
ไหน
ก็คือ
ไม่รู้งอนอะไรนักหนา
คือถ้าไดเม่โตขึ้นมาใช่ไหมก็มาดูชีวิตเราโอ้โห ป๊าป๊านี่สวยแล้วใช่ไหมเนี่ย นี่ทำดีที่สุด
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว มันมาเมนี้ได้ไง โคตรช็อต feel เลย
ป๊าป๊าตั้งใจทำให้ลูกนะ ลูกคนภูมิใจที่มามีป๊าป๊าทำให้แล้ว
เออ
เข้าใจเหรอ
ก็ป้ากับลุงทำให้นะลูกนะ
เข้าใจพี่ ดูดีดูดีดูดีเฮ้ยทุกคนดูเป็นไงสวยป่ะ เป็นไงทุกคน ดูดีป่ะสวยไหม ตบมือกันหน่อยตบมือกันหน่อย
เฮ้ยถ้ามีตรงนี้ก็ดีนะ
เลขหนึ่งนะ
ไดเม่อะไร
นะเอามาเอาเลขหนึ่งมาดีกว่า
เออ ทำคิวทำอะไรอ่ะ
เอาพี่ปอนจับ
อะไร
เธอทำอะไร
สูบลม
สูบอย่างนี้เหรอวะ
เนี่ย
เดี๋ยวก็ได้ลูกอีกหรอก
นั่นแหละเอาล่ะทุกคนดูไงตอนนี้เรากำลังสูบลมพัดลม สูบลมลูกโป่งอยู่นะครับผม
ส่วนไมลี่ปั๊มหายใจอยู่นะคะ
สุดลงพัดลม ได้ยัง
โอเคไหมครับคู่นั้น
มันจะเต็มตอนไหนก่อน
เอาช่วยๆกันนะช่วยๆกันนะเป่าปากกันนะกันนะโอเคนะเฮ้ย
ออกปะ
หมายถึงเปล่าปาก
เป่าลูกโป่ง อ่าเป็นไงโอเคไหมตอนนี้ผมชักเสร็จแล้วเอ้ยไม่ใช่ตอนนี้ผมก็
เสร็จแล้ว
ทำทำลูกโป่งเสร็จแล้วนะครับผมได้หลายลูกเลย
โอเคเดี๋ยวจะไปปั๊มนมรอนะคะทุกคน
ปั๊มนมรอปั๊มทำไมอ๋อ
ลูกหิวนมละ
ไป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 ปั๊มนมรอไป
เดี๋ยวคุณแม่มา
โอเค
คุณแม่ปั๊มนมก่อนอ่าทุกคนตอนนี้ก็เหมยลี่กำลังเป่าอะไรอ่ะ
ตึงหมดแล้ว
เป็นเค้กลูกโป่
เฮ้
ง
ยดูดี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 
เออ
มันเยอะจังวะเนี่ย
เยอะจริง
เยอะมากด้วย
ใช้พลังงานเยอะมาก
โอ้มาทุกคนเดี๋ยวเราต้องเป่าปากเอานะครับเพราะว่าเครื่องปั๊มไม่รู้หายไปไหนซื้อมาห้าอันก็หายหมด
หาก้านไม่เจอ
ทุกบ้านไหนเป็นอย่างนี้บ้าง แต่ผมมารู้ว่าคนใครเอาไปคนกับกล้องให้หน่อยเออไอเนี่ยแหละเอาไป
อ๋อ
อ๋อแล้วบอกเบาๆก่อน ตอนนี้ผมรู้สึกว่าผมเริ่มปวดหัวแล้วเริ่มไม่ไหวแล้วปวดหัวมากเลย ว้าว เสร็จแล้วครับทุกคนโอ้ยนี่
สวย
หัวใจน่ารักมาก
สวยอ่ะ
น่ารักสุดๆเดี๋ยวเราจะเอาไปติดในห้องนอนกันนะครับ
Two thousand years later.
ทุกคนครับมีนกมาบ้านผมเฉยเลยอ้า
อุ้ยระวัง
อุ้ย
อ้าไปแล้ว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 เอ้ามานี่มานี่มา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 
ไปไหนอ่ะ ก็มันกินไม่ได้
โอ้โหทุกคน
สภาพ พังอยู่แล้วยิ่งพังเลย
หักอีกแล้วมีนกมาทักทายสงสัยจะมีอะไรสักอย่างแน่เลยสงสัยเป็นลางดี
โชคดีปะ เฮ้ยไม่ใช่แวะมาทักทายแบบฉลองวันเกิดอะไรอย่างงี้เปล่า
เออมีแววนะเป็นไงบ้างบริการ
อายุเค
โอเค
โอ
คือหัวใจแบบเต้นแรงมาก
้ เออน้องโอเคไหมอ่ะ
อาเยโอคู
ไปเลย
เดี๋ยวเราไปปล่อย
ฝากพี่ด้วยข้างนอกเลย
ปล่อยข้างนอกกันครับ
ไป ไปเด้อ
หนูจะได้เป็นอาหารไอโบ้แล้ว
เฮ้ยน้องไม่ไป
ทำไมอ่ะ
หรือว่านี่จะเป็นสัตว์เลี้ยงของบริการ
อ้าว
เฮ้ย
เอางี้แล้วกันเราจะวางน้องไว้ตรงนี้
เป็นอาหาร
อุ้ยไม่น้องเจ็บอยู่
อาหารไอโบ้
ไอเค
เอาละครับทุกคน ตอนนี้เราก็จัดเสร็จไปที่เรียบร้อยแล้วครับนี่มีตุ๊กตาด้วยโคตรสวยโคตรจึ้งโคตรเท่โคตรอันตราย
อื ม สวยงามมาก
รับรองลูกลูกสาวผมเราชอบแน่
เดี๋ยวเดี๋ยวไมลี่
ชอบค่ะ
ๆไม่เล่ไม่เล่
ทำไม
อันนี้ของลูกสาวพี่เราไปเลยก็ไป
เนี่ยอ่
เฮ้ย
เดี๋ยวเราจะติดลูกโป่งนิด
า
เย้
หน่อยก็เสร็จแล้วเราจะติดด้านบนด้วย
จริงเหรอ
เอ้ย
ใกล้แล้วนะ
เคยเห็นว่าติดลูกโป่งด้านบนอ่ะ
ไม่เคย
ติดยากนะ
เฮ้ยรู้สึก
มาเดี๋ยวมีผู้ช่วยครับมาไม
เอาสิ
อะไร
ลี่เดี๋ยวไมลี่ยกบันไดต่อ
มาลงบันไดมาเลย
เรามันชายชาตรี
อะไรอะ ทุกครั้งเลยทุกคนเวลาอะไรที่มันงานหนักๆอะพี่คิวจะให้เหมยลี่ทำทำไม ก็พออย่างนี้แหละ
ก็ผมเป็นผู้ชายเฮ้ย
หรือพออย่างนี้เหมยลี่ไม่มีแฟน
เอาไว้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 
เออ ผู้หญิงก็แข็งแรง
อ้าวเป็นผู้หญิงเนี่ยมันรู้จักต้องทำงาน
จะขาดไหมอ่ะอึ๊บ
เจมลบ
เออ
เจมลบเจมลบ
ว้า
โอ้ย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 บริการบริการเหมยลี่เมื่อกี้ทำอะไรเสียงดังอ่ะ
เรียบร้อย ไม่ได้เลยนะ
เอาละทุกคนเดี๋ยวเราจะมาติดข้างบนกันมาเอาเลขหนึ่งมาติดหน่อย
อ่า โป่งใช่ไหม โป่ง
ขอเลขหนึ่งหน่อย
เดี๋ยวเราจะมาติดเลขหนึ่งกันตรงนี้ได้ไหมหนึ่งขวบแล้วเอ้ย
อ่าคุณแม่พาแล้ว
หนึ่งขวบแล้วนะ
หนึ่งเดือน
หนึ่งเดือนค่ะมา
พร้อมนะ
พร้อมเลย
อ่ะ
เป็นไงสวยไหมล่ะเป็นไงเบลลี่
สวย
มันเลิศมาก
ใช่เพราะว่าหนูเป่าเองกับมือเอ้า
กี่โมงเป่ากี่โมง
แต่พี่เห็น
ทำไมอ่ะ
เป่ากี่โมง
นะว่าใครเป่า
ใช่ไหมก็ดูเอาในคลิปอะรู้เรื่อง
ทุกคนก็รู้เดินเข้ามาก็จะเป็น feel นี้
อ้าว
Let's do it เดเดเดนเดนเ
วันมัน
สวยมากสวยมาก
แต่อันนี้มันดูโลกแปลกๆ
ไม
ไม่มันยังไม่เส่ร็จไงถ้าเสร็จแล้วมันจะดูสวยเดี๋ยวเราจะติดลูกโป่งข้างบนนี้นะครับผม
เฮ้ยแล้วมันสวยมากแล้วแบบ feel แบบย้อยๆอ่ะไหมทุกคน
โยโย่มาค่ะ
อะไรคือหนีน้อยภาษาพวกนี้
มันย้อยๆลงมาแล้วก็ feel แบบ
เสร็จแค่นี้
อุ้ย มันเหมือน feel ขอแต่งงานอะไรอย่างเงี้ยเคยเห็น
โอ้สบาย
หรอสวยดีนะ สวยจริง
ในคืนแสงจันทร์ส่อง
เป็นไร
เอาไม่ตอบวะ
อย่าให้หมูดีมีนะ
ธรรมดาเนาะคนไม่มีแฟนก็อย่างนี้แหละเนาะทำใจเนาะ
อยากให้หมูรีมีนะ
เอออย่าให้มีอย่าให้มีไม่เห็นหรอกในคลิปนี้
บอกชิงเตียนนะเขาทิ้งเธอไปแล้วล่ะ
หัวชิงเตียน
ตัดเสร็จแล้วครับ
เอ้ยนี่ไงวอชิงเตียนในชีวิตจริงมาแล้วครับ เฮ้ยเดี๋ยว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 
ทำได้ทุกอัน
เดี๋ยวเดี๋ยวไม่ได้ละ
อ่ะ
คือว่าท่านี้บริการช่ำนะ
เออ
มันมันเป็นท่า TikTok สมัยก่อนไง
ทำประจำเลย
อ๋
ไม่
อ่า
อ
แล้วตัวเองทำมันกลมตุ๊บปุ๊บอะไหม
ผิว ผิวดิดดุดใส่น้ำเลย
ตูดมันแน่นใช่ไหม
เหมยลี่หัดช่วยคนอื่นหน่อย
อะไร
เออเหมือนรีบไปช่วยคนอื่นเลย
สิ ไป
ไม่ดูดูเก็บผลงานให้เขาหน่อยไป
ทำไมไม่ช่วยตรงไหน ฮะทุกคนหลังกล้องอ่ะเหมยลี่ทำทุกอย่างแค่ปิดกล้องเท่านั้นแหละ
ใช่ อ๋อก็ถือมาลูกเดียว
เอาก็ค่อยๆได้ไหมล่ะ
แล้วทำไมต้องถือลูกเดียว
เอาดิ
โอ้เอามาก็มาลูกเดียวไปเลยเจริญพรเลยโยม
เจ้าเงียวเหรอครับ
เยอะเยอะ
เจ้าเงียวไซบอลเหรอครับ
เยอะ
เจ้าเงียวเหรอครับเจ้าเงียวไซบอลเหรอครับเอาเพลงนี้ดีกว่าเฮ้ยกูพูดอะไรไปมึงไม่สนใจมึงไม่เคยฟัง
เฮ้ย
ที่กูบ่นทุกวันเพราะว่ากูรักไอโกเอ้ยพี่กรณ์ติดเทนซี่
เออพี่กรณ์ไม่เทปวะ
มันถูก อ่ะพี่กรณ์ติดหนึ่งเดือนของไดเม่ป๊าป๊ากับมัมมี่จะตั้งใจทำให้ดีที่สุดกับ
อ่า
แล้วสองเดือนอ่ะ
คุณ
ถ้าสองเดือนทำอะไร
ไม่ทำแล้วพอแล้ว ตัดแค่เดือนเดียวพอ
ไม่แต่ถ้าทุกคนอยากให้ทำสองเดือนน่ะคลิปนี้ต้องยอดวิวถึงล้านคนดูเราจะไปจัดที่ทะเล
ว้าว
โอ้ สองเดือนลูกกูเที่ยวทะเลแล้วล่าสุด
โอ้ยใครทำหนูตื่นแล้วเหรอคะ เบบี้ตื่นแล้วเหรอคะโอ้ย โอ้ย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 ร้องจนหน้าแดงหน้ากำหมดเลย โอ้โห อย่านะใจให้ใจให้หิวนมหิวนม อย่านะ
นี่เป็นไงทุกคนดูเฮ้ย ดูดีมีชาติตระกูล
สวยนะเนี่ย
บอกเลย งาน ดี ไอ วาย ใช้งบน้อยนะใครอยากจะจัดงานให้แฟนนะครับก็จัดอย่างนี้ได้แต่ถ้าใครไม่มีแฟนก็ทำใจหน่อยแล้วกันนะ
หมายถึงใคร
ป๋าไม่มีอะไรไม่มีอะไร
อ๋อ
หมายถึงคนอื่นไม่ใช่เรา
ไดเม่ขอมาดูด้วยหน่อยค่ะ
ว้าวเจ้างานมาแล้วครับ
เจ้าของเดือนเดือนหนึ่งเดือนเด็กหนึ่งเดือน
เจ้าของงานมาแล้วนะครับ
เดือนหนึ่งเดือนเกือบหนึ่งขวบแล้ว
เด็กหนึ่งเดือนนะคะ เด็กหนึ่งเดือนนะคะโอ้โหช่วยไหมคะ
สมัยลูกสาว
ช่วยไหมคะ โอ้ยหิวนมค่ะไม่สนใจค่ะน้องไม่สนใจค่ะ
อุ๊บ โอ้ nice เสร็จแล้วครับทุกคนดูเฮ้ยสวยโอ
อันนี้คือเมื่อ้กี้ลงไปปั๊มมาเพราะว่าแล้วลูกหิวนมจริงๆ
โอ
ตอนปั๊มเสร็จ้ลูกร้องตะโกนเลย
ยคนสวยเหรอ
ใช่เห็นไหม
คนสวยหิวนมเหรอคะ
ใช่ดูผิว
ไอ้อ้วนน้อยหิวนมเหรอคะ
ดูตอนนี้ได้ไม่ขายืดจากตอนนั้นเนาะตอนนั้นอะตอนที่เขาเกิดมาขาเขาอย่างนี้
จริง
ขดอยู่
เดี๋ยวอย่างเงี้ย
เริ่มเอียดเริ่มนี้แล้ว
แต่ เดี๋ยวรอดูตอนเขารู้ว่าเขามีขาเขาจะใช้งานยังไง
แปลก
แล้วตอน
คืออะไรวะ
เอ้า
นี้เขาไม่รู้ว่าเขามีขา
เหมือนตอนนี้ไม่
ตอนเด็ก
ๆงั้นต้องเป่าใหม่พี่
ใช่เด็กเด็กมันยังไม่รู้ฟังก์ชันงานของตัวเองไง
ต้องเป่าใหม่
มีเหรอ
คำแต่ละศัพท์พี่นี่โอ้ย
ตอนนี้เด็กยังไม่รู้ฟังก์ชันแขนขาตัวเอง
ฟังก์ชันเออแต่ละอย่าง
อ่าเมื่อไหร่ที่เขารู้จักฟังก์ชันขาตัวเองเขาจะแบบถีบยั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 บ
เอิญเอิญ ไดเม่ไม่ใช่โทรศัพท์เอิญ
จริงป๊าป๊ามันเป็นศัพท์ของแม่แม่
ล่าสุดเด็กน้อยฟังก์ชันละ
เออมันเป็นศัพท์ของแม่แม่ที่เขาพูด
เออ เอา
อ้าว See you again.
พี่มาขอ
ยืนแล้วยืนแล้ว
พี่มาขอ พี่มาขอ ไงทำได้เปล่าหนู
นี่ค่ะ เสร็จแล้วทุกคนเหมยลี่ทำเองทั้งหมดเลยดู
ฮะวันนี้ทำเอง
ปีนกว่าจะขึ้นไปติดได้ทุกคนใช้เวลาเยอะมากวิบริการอย่าทำพังสิเหมยลี่อุตส่าห์ติดไว้
คือเมลี่เป็นคนติดคนเดียวเลย
ใช่เนี่ยตุ๊กตาอะไรก็ขนคนเดียว
อื
ดีมากดีมาก
ม
เป็นไงเหมยลี่เก่งไหม
ไม่เห็นทำอะไรเลยนะ
ทำ
ยังไม่ทำอะไรเลยเมื่อกี้
แหมหลังกล้องไงหลังกล้องไม่เห็น
ยังไม่เห็น
พอเปิดกล้องมามันคือเสร็จเรียบร้อยแล้วไงทุกคน เอาเป็นว่าเหมยลี่ทำนะ
Happy Birthday ลูกสาวของมามี
น้องเนเม่
Happy birthday to you
Birthday to you Happy
Happy birthday
Happy birthday
birthday to you Happy birthday Happy birthday
Happy birthday Happy birthday Happy birthday to you วันนี้นะคะก็เป็นวันครบรอบหนึ่งเดือนของไดเม่
Happy birthday to you โอ้โหหนึ่งเดือนแล้ว
ที่เกิดมาอยู่บนโลกใบนี้
ไวมาก
ลืมตาดูโล
จากเมื่อก่อนอยู่ในท้องมามีมาเก้าเดือน
ก จริง
อืม
เก้าเดือนก็คือท้องโตมากแล้วก็เฝ้ารอมาตลอด
ใช่ โอ้ย
จนนี้ก็ออกมาเป็นตัวเป็นตนแล้ว
อื
นะ
มไอ้อ้วนน้อยน่ารักจัง
ก็ขอให้น้องมีความสุขมากๆสุขภาพร่างกายแข็งแรงขอให้มีแต่คนเอ็นดูคนเมตตาหนูนะลูกนะ
อืม
อ่ะอวยพรลูกเอาอวยพรกันเลยป๊าป๊าอวยพรป้าเหมือนนี้อวยพรทุกคนอวยพรอ่ะ
อ๋อ มา ไปดิ
ขอให้หนูเติบโตมาแข็งแรงเป็นเด็กดีของป๊าป๊านะรู้ไหม
เอา
อืม
มาไม่ล่ะ
มามีด้วย
อืม
โอเค
สุขสันต์วันเกิดน้องเนเม่หลานป้า หลานป้าคนแรกด้วยนะ ขอให้น้องเนเม่มีความสุขมากๆ มีแต่คนรักคนเอ็นดู ป้ามีอะไรให้น้องเนเม่ด้วย
อะไรอ่ะ
อุ้ยมีอะไรอ่ะ
นี่
ว้าว
ครบรอบหนึ่งเดือน
คืออะไรขนมเหรอ
คือตั้งใจแบบว่า
หนึ่งเดือน
ให้เลยแต่ว่าอันนี้ซื้อกับบริการนะคะเพราะว่า
อุ้
โอ้ย
เหมยลี่งบไม่พอ
ย
อ่า
ว้าว เท่านี้
อืม
นี
ได้ไหมก็ดีจ้ะ
โอ้น่ารักจัง
่ ให้น้องเนเม
เกิน
เลย
เกิน่ไปมาก
อ่ะ
นี่ทองจริงเลยใช่ไหมเนี่ย
ว้า ว
จริงสิ
ของจริงนะนี่ไม่คอนเทนต์ใช่ไหม
อ่า
ว้า
อือ
น
ย
หือี่
ดูดิดู
เข้าสุดๆคุณนายมาก
ระยิบระยับมากนะคะ
อืมคุณนายไดเม่
นี
แล้วเจ้าของวันเกิด่คือนอนไม่รู้เรื่องอะไรเลยตอนนี้
นอนจริงจังมากเลยอะ
เออ
เอ่อพูดไงดีแข็งแรงสวยๆ
อุ้ย
น่ารักน่ารัก มีแต่คนเอ็นดู อืมพูดเก่งเหมือนแม่
เอ้
อ่ะอาจจะโตขึ้นมาอาจจะ
ย
มากกว่าแม่
บ่นแม่เอ้ยบ่นพ่อแทนแม่ก็ได้
เอ้ย
โอเคโอเคโอเค นะลูกนะ
อืม
น่ารัก
น่ารักไหมคะ
น่ารัก วันนี้เป็นวันครบรอบหนึ่งเดือนค่ะ
ใช่แล้วคือนี่คือห้องทั้งหมดของที่ทำนะคะ
อืม
ดูสิ
ทุกคน
ตั้งใจทำมากทุกคน
พวกเราตั้งใจทำมากนะครับทุกคน
กว่าจะได้ขนาดนี้
ทั้งข้างบนทั้งข้างล่างโอ้โห
ใช่ แล้วเค้กเนี่ยก็คือสั่งทำพิเศษเลยใช่ป่ะเมลี่
ใช่ ใช่ เพราะว่าเหมยลี่อะตามหาหลายร้านมาก เพราะว่าอยากได้แบบนี้จริงๆ
อืม
คือก็เลยได้จนแบบจนเป็นเค้กก้อนนี้อะทุกคน
สุดยอดเอาต่อไปเป็นไร
เอา
เอา เอาเงี้ยเหรอ
คือเป็นลมเลยเป็นลมเลยนะทุกคนเพราะฉะนั้นกดคลิปนี้ให้ถึงล้านวิวนะเพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเรานะคะ
นะคะ ตั้งใจมากๆเลยนะเนี่ย
อืม